สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองยูฮู ไปเลย เอาเลย
อ่ะไปกันเลย
ไป ไปเลย นี่ไง easy ถังบอกแล้วว่าถังถังไม่ตายสักครั้ง ถังไม่ตายสักครั้ง แหละตายชัวร์ ไม่ตายสักกระดานครั้งเนี้ย ไปเลยนายรีบหนีจากที่นี่นายมี Ender Pearl ใช่ไหม ใช่ไง อะไรนายเอา Ender Pearl ใช่หรอฉันไม่ให้นะ ฉันได้มาจาก Ender นายรีบหนีแล้วเข้าใจไหมฉันรู้ ไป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 โอ๊ย เอะ yes ผ่านแล้ว เหยียบหม้อเหยียบจานเหยียบหม้อ ไปเลย อยู่ตรงนี้ อ๋อนี่มันอะไรอ่ะ ดู กัน ไปเลย เอ๊ะ นี่ นี่ไปเลย กระโดดบนน้ำแข็ง เพื่อนนายยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ ไป ผ่านอันนี้ทางทางไม่อันนี้ ถ้าครั้งนี้ทางทางผ่านทุกด่านชัวร์ทางทางไม่ตายเลยถ้าครั้งเนี้ย ครั้งนี้ทางทางไม่ตายเลย บอกจริงพูดจริงด้วย ของจริงถังถังไม่ตายชัวร์ครั้งต่อไป นี่นี่ นี่ ตาย เป็นไฟไม่ตาย ตายไม่ตาย ฮะ เป็นไงถังถังบอกจริง นี้ มาตรงนี้อันนี้ถังถังไม่ตาย เชื่อดิ ไปเลย นี่อันนี้ ไม่ตายเลยของจริง ไปเลย ไปเลย นี่แน่ไป easy easy กระโดดไปตรงนี้ checkpoint ลืมบอกไปว่าอันนี้ทางทางก็เล่นในคอมเดิมนะครับ นี่เลย บาย อย่าไปซ่า บายตรงนี้ ฉันขี้เกียจ กับนาย ถังพูดจริงนะ พูดจริง ถังพูดจริง จริงๆเลยนะถังถังถังไม่ตาย จริงนะทุกคนต้องเชื่อ นี่มันลาวา ลาวาหรือพิซซ่า น่าจะพิซซ่านะ ไป ไปเลย นี่นะอันนี้ easy easy ไป ไป โอเค ต้องเหยียบมันกล่องพิซซ่า ไปเลย มันมันเปิดกล่องไม่ได้นะครับ นี่ นี่เหยียบบนรถพิซซ่าแล้วก็ไปทางไหนอะ ทางไหนวะ ไปทางไหนวะ ไปไหนอะ เหรอ ทางไหนอะ อย่าบอกนะว่าผ่านแล้วกระโดดขึ้นไป ใช่ไหม นี่ไงจริงด้วย อยู่บ้านก๊อกก๊อกโอ้เข้าไม่ได้ ยังไง สุดสารภาพสุดกลางวันวานอันไกลโพ้น โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับน้องถังถังครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ checkpoint ก่อน <laughs> เก็บอันนี้เก็บเป็น achievement บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมก็เอ๊ะฉันพูดไปแล้วนี่หว่าไปแล้ว